แจ้งข่าวสาร ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ข่าวดีบัตรคนจน วันนี้รู้ผลรอบแปด ได้สิทธิ์รอบใหม่ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ กลุ่มเปราะบาง รายเก่ารับเงินเดือนนี้อีกเท่าไหร่ ยกเลิกใช้บัตรวันไหน ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะจะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ สรุปจบที่นี่ลงทะเบียนบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เช็คสิทธิ์คุณสมบัติผ่านหรือไม่ผ่าน ทำอย่างไรต่อ หลังจากสิ้นสุดการลงทะเบียนบัตรคนจนนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา พร้อมเปิดให้มีการตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ทุกๆวันศุกร์ตลอดตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไป
ได้
ด้วยประกาศสิทธิผู้ที่ผ่านการลงทะเบียน ด้วยโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ มีการประกาศ แปด รอบ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน และรอบที่สำหรับแก้ไขข้อมูลเท่านั้นคือ วันที่ สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เมื่อเข้าไปเช็คผลลงทะเบียนจะพบ สอง สถานะคือ สีเขียวข้อมูลถูกต้อง และสีแดงข้อมูลไม่ถูกต้อง นายพรชัยธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนที่ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนแล้ว พบข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ ผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าว ไม่ต้องดำเนินการใดๆในช่วงนี้ โดยขอให้รอผลการตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้ง ซึ่งจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแล้ว พบข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ณที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขต ด้วยหากพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง ขอให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง หรือหากพบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์ เช่นจำนวนบุตรที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี มีจำนวนมากกว่าข้อมูลบุตรที่ลงทะเบียนไว้ ให้รีบติดต่อแก้ไข โดยหากเป็นผู้ที่ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียน จะต้องติดต่อแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียน ที่ผู้ลงทะเบียนได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้เท่านั้น และสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ สามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูลได้ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้ โดยจะต้องแก้ไขให้เสร็จภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไรก็ตามจำนวนผู้ลงทะเบียนเบื้องต้นเป็นเพียงจำนวนผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเท่านั้น โดยการเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ จะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติตามโครงการอีกครั้งหนึ่ง นอกจากมีการลงทะเบียนตามโครงการ เป็นการลงทะเบียนรายบุคคล ผู้ลงทะเบียนแต่การตรวจสอบจะตรวจสอบทั้งรายบุคคลและสมาชิกในครอบครัว โดยขั้นตอนแรกจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้เกณฑ์บุคคล หากผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์บุคคล โดยมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ ถึงจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติเกณฑ์ครอบครัว ในกรณีที่มีคู่สมรสหรือบุตร ซึ่งหากพบว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านเกณฑ์การตรวจสอบ จะถือว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านคุณสมบัติ และผู้ลงทะเบียนจะไม่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการ และสำหรับรายการบัตรคนจนในเดือนพฤศจิกายนนี้ ทุกวันที่
นี่เหรอ
สิบแปด ของเดือนเงินเข้าบัตรคนจน
นี่เหรอ
เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ที่ใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน เงินส่วนนี้สามารถกดเป็นเงินสด และสามารถสะสมในเดือนถัดไปได้ ทุกวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ